สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเจ้า Honda City นะครับ คันนี้ขายอยู่ในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนลอยครบนะครับ ภาษี หกหก นะครับ เพิ่งขาดนะครับ คันนี้ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ สีสวยนะครับ มีเครื่องเสียง Pioneer นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้หมดสี่บานนะครับ ปรับไฟฟ้ากระจกข้างก็ใช้ได้นะครับ สีรอบคันสวยงามนะครับ เบาะภายในสวยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังเย็บนะครับ สวยๆเลยครับข้างใน อันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบนะครับ เข้าได้ทุกเกียร์ ขับเปลี่ยนนิ่มนะครับ ซ้ายขวาเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับ โช้คช่วงล่างดีนะครับ เครื่องสตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องนี้นิ่มเงียบมากครับ แทบไม่ได้ยินเลยครับ คันนี้หน้าเพจเดิมนะครับ คานเดิมหลังเดิมนะครับ รถบ้านคันนี้ใช้ก็ถือว่าถนอมอยู่นะครับ เดิมๆทรงเดิมๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ เพจเพิดอยู่ครบนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องตัวนี้ดีมากครับ เงียบๆ มีเซ็นทรัลล็อกนะครับ กุญแจสองดอกนะครับ รีโมท ขายอยู่ในราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อยู่ตัวเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ใครสนใจก็ลองทักมาโทรมาดูได้นะครับ เบอร์เราอยู่ท้ายคลิปนะครับ เรารับเทิร์นรถคันเก่านะครับ ท่านใดมีรถเก่าๆหรือว่ารถที่ใช้งานไม่ได้เราก็รับนะครับ อยากจะเทิร์นเพิ่มตังมาก็ลองคุยกันได้นะครับ รับทุกสภาพนะครับ คันนี้ข้างหลังก็สวยงามนะครับ มีล้ออะไหล่ครบนะครับ ไม่เคยโดนแก๊สนะครับ ไม่มีรูเจาะ ไม่เคยโดนแก๊สเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาโทรมาคุยกันนะครับ